ลง ตอนนี้กี่ทุ่มวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ เดินไปดูแป๊บ กี่ทุ่มอ่ะ ทุ่มมา เดี๋ยวดูก่อน เปิดแฟลช เปิดสิจอ เออ นั่นแหละ ดีมาก 4 ทุ่ม กูหมดการถ่ายคลิปตอน 4 ทุ่ม 4 ทุ่มจริงๆ เมื่อกี้ก็เห็นนาฬิกาอยู่ มา เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีคลิปลงอ่ะ นี่คืออาหารกระต่าย นี่ไง นี่ไง มันตะกุยรอแล้ว รอแป๊บ อย่าไปสนใจอันนี้ มันก็แค่เจลประคบเย็นผมเอง ช่วงนี้ป่วยอยู่ นี่คือธาตุอาหารของมันนะ มันก็คืออาหารมัน ให้มันชิมดูก่อน พี่ครับพี่ ชิมหน่อยครับ ถูกใจไหม พี่เขาไม่ชิมว่ะ งั้นให้ลองกินเลยแล้วกัน ที่ผมเทต่ำไม่ได้ เพราะว่ามันจะคิดว่าผมไปแย่งอาหารมันนะครับ ถ้าเทต่ำมันก็จะแบบตะกุยแบบฟึบใส่มือผมแล้วมันก็เจ็บ เจ็บเหมือนโดนแมวข่วนอะ เนี่ยอ่ะ พี่ชิมชิมชิชิม ถ้ามึงไม่ชิมกูเทก็ได้อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาใส่อันนี้ อันนี้อันเก่านะครับ อย่าไปซื้อให้มันกิน ถ้าใครเลี้ยงกระต่าย อันเนี้ยแรกๆอะ ลองให้มันกินดูก่อนว่ามันชอบไหม แต่อันเนี้ยแนะนำถุงสีม่วง เป็นอาหารกระต่าย ถุงสีม่วง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูความน่ารักของมันสักนิดนึงก่อนละกัน ก่อนจะเข้าห้อง เชิญชมครับ ไม่แน่คลิปนี้ปล่อยออกไปกระต่ายอาจจะดังกว่าเจ้าของช่องแล้วก็ได้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย เจ็บ โอเค เห็นไหม เฮ้ย แทะโทรศัพท์ทำไม โอ้โห ร้ายกาจนะเรา โอ้โห มัน อุ้ย มันแทะรูเสียบหูฟัง USB โอ้โห ผิดที่ผมเองแหละ เอาไปตั้งไว้ ไม่รู้เห็นไหมนะ แต่น่าจะเห็นผมแหละ ดูมันไป ดูมันไป ดูมันกินอาหารไป ดูตูดมัน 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 ไม่รู้เห็นอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีคลิปลง หันหน้ามาหาหน่อย อุ้ย อุ้ย ตกใจอะไร เฮ้ย ทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้ามัน นี่ กระต่ายตัวอ้วนสุดโหด กับข้าวแสนอร่อยของเขา เป็นผู้หญิงนะครับ เผื่อใครไม่รู้ หรือผู้ชายวะ ลืมละ น่าจะผู้หญิงนะ ถ้าจำไม่ผิด รูปหลังมัน แล้วนั่นก็จะเป็นน้ำมันนะ โอเค แค่นี้แหละ ถ่ายยาวไม่ได้ 4 ทุ่มแล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นนาฬิกาเมื่อกี้อยู่ แถมให้นิดนึง แถมให้นิดนึง แต่ปิดโกแล้วนะ ดูนอกนี้นะ นี่ ส่อง ส่อง อร่อย อ่ะ เดี๋ยวแถมให้ เผื่อใครอยากดู จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้าบ้านเราอีกแล้ว โอ้ มีมาบ่อยเนาะ นี่ เตรียมตู้ปลาพร้อมแล้ว แต่ไม่ใช่ปลานะ คำใบ้ ตัวสีชมพู หน้าตา <laughs> อัปลักษณ์วิปลาสนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะน่ารักสำหรับใครบางคน อ่ะ แถมให้ แถมให้นิดนึง ก่อนนอน อู้ เหี้ย ตาแดง ไปทำอะไรมาลูก ตาแดงขนาดนี้ โอ้โห นอน นอนเถอะ นอน นอนนะ นอน ไม่กวนแล้วก็ได้ อ่ะ ฟิน กูตัวมันไม่ต่างกันเลย หมาเป็นอะไรวะเนี่ย ไปโดนตัวไหนมา กระต่ายไม่เห็นเป็น โอเค แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย